สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ เจ็ดร้อยห้า ค่ะ ดราม่าของเราวันนี้มาจากซีรีส์ที่กำลังฮิตที่สุดในไทยตอนนี้ แน่นอนค่ะจะเป็นเรื่องใดไปไม่ได้นอกจากเรื่อง Mad Unicorn หรือว่าสงครามส่งด่วนนั่นเอง ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็น based on true story ด้วยนะ เรื่องราวของเด็กชายชาวดอยที่ลุกขึ้นมาทำธุรกิจแข่งกับเจ้าสัวที่หักหลังตัวเองค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของการปั้นธุรกิจสตาร์ทอัพที่ได้เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยค่ะ แต่เรื่องราวดราม่าก็เกิดขึ้น เมื่อความจริงเจ้าของธุรกิจที่เป็นต้นแบบที่นำไปสร้างหนังเนี่ยเขาไม่ได้จนจริงๆแบบในหนัง จริงๆมันก็แค่คนรวยมาทำธุรกิจนี่มันจะประสบความสำเร็จก็ไม่แปลกนี่ แถมด้วยดราม่าการกดขี่แรงงานในเรื่องอีก แล้วภายใต้ซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีดราม่าอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง เราก็ไปฟังกันในแฮชแท็กสงครามส่งด่วนค่ะ และคลิปนี้ก็ได้ผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ออปตัส แว่นกรองแสงสีฟ้า แว่นที่จะช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการใช้จอเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์หรือจอมือถือนะ และรุ่นที่เราใส่อยู่คือ Hover สองจุดศูนย์ ค่ะ แว่นกรองแสงทรงคลาสสิกที่บิดงอได้ตามสไตล์ ออปตัส นะคะ เห็นไหมว่า ออปตัส เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเกมเมอร์ก็ใส่ได้นะ ใครที่สนใจแว่นกรองแสงเท่ๆ สวยๆ ชิคๆ แบบนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจของ ออปตัส นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ช็อปที่สยามสแควร์ซอยห้าก็ได้ แต่ใดๆก็คืออย่าลืมใช้โค้ด Nailname เพื่อรับส่วนลดนะคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาของซีรีส์เล็กน้อยนะคะ Mad Unicorn เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มชายดอยที่เริ่มชีวิตจากศูนย์ ได้มีโอกาสทำธุรกิจกับเจ้าสัวใหญ่แต่พบว่าตัวเองเนี่ยโดนหักหลังแล้วก็ขโมยธุรกิจไปดื้อๆ พระเอกก็เลยไปเปิดบริษัทสตาร์ทอัพของตัวเองเพื่อเปิดมาแข่งกับเจ้าสัวค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็น based on true story ของเจ้าของบริษัทยูนิคอร์นแห่งแรกในประเทศไทยนั่นก็คือบริษัท Flash Express นั่นเอง ทางทีมงานของ Netflix เนี่ยก็ได้หยิบประวัติบางส่วนของคุณคมสันลีเจ้าของ Flash Express มาทำเป็นหนังนะคะ และซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ทั้งจากการแสดงที่น่าประทับใจของนักแสดงนำ การพูดภาษาจีนที่คล่องป๋อของคุณไอซ์ทั้งๆที่มีเวลาฝึกแค่สองเดือน เนื้อหาทางธุรกิจและบทเรียนทางธุรกิจที่เข้มข้นในเรื่องค่ะ คนก็อวยซีรีส์เรื่องนี้เยอะมาก และแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือคุณคมสันลี คนที่เป็นต้นแบบของสันติพระเอกของเรื่อง ก็กลายเป็นที่มีคนพูดถึงเยอะไปด้วย รวมถึง Flash Express ก็กลายเป็นกระแสด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งดราม่ามันก็เกิดจากการอวยตัวซีรีส์และอวยตัวคุณคมสันนั่นแหละ ดราม่าเรื่องแรกค่ะก็คือดราม่าเรื่องของการกดขี่แรงงาน ก็คือในซีรีส์เนี่ยมันจะมีซีนหนึ่งที่ทางบริษัทของพระเอกเนี่ยใช้นโยบายทางการตลาดผิดพลาด ก็คือเลือกที่จะใช้การแข่งขันทางราคาโดยการลดค่าส่งขั้นต่ำเพื่อแย่งลูกค้ามาจากบริษัทคู่แข่งนะคะ แต่ผลที่ตามมาก็คือมันทำให้บริษัทเกิดปัญหา cash flow เป็นอย่างมากค่ะ ก็คือ short นั่นเอง เพราะบริษัทของพระเอกเป็นสตาร์ทอัพไม่ได้มีเงินทุนเป็นสายป่านยาวขนาดนั้น เมื่อกำไรลดลงพระเอกก็เลยจำเป็นต้องลด cost ของบริษัทเพื่อประคองให้บริษัทยังอยู่รอดได้ และวิธีการลด cost ที่ว่าก็คือการลดเงินเดือนของพนักงานนั่นเองค่ะ ในซีรีส์เรื่องนี้พนักงานก็ไม่ได้เต็มใจจะถูกลดเงินเดือนนะ แต่มันก็จำใจต้องทำอ่ะ และสุดท้ายบริษัทของพระเอกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ เรื่องนี้มันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าค่ะ เพราะดูเหมือนซีรีส์เรื่องนี้จะ romanticize เรื่องการกดขี่แรงงานเสียเหลือเกิน จริงอยู่ว่านโยบายที่ว่าเนี่ยทำให้บริษัทพระเอกอยู่รอด บริษัทของพระเอกได้ประสบความสำเร็จแล้วพระเอกก็กลายเป็นฮีโร่แต่แล้วสุดท้ายแรงงานที่เสียสละไปได้อะไรอะคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มีแต่เจ้าของธุรกิจ พนักงานก็ยังจนอยู่ดี การมาของซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้มีหลายคนเริ่มแสดงความเห็นเข้าอกเข้าใจเจ้าของธุรกิจที่ต้องกดขี่แรงงานและทำอะไรที่ไม่เป็นธรรมต่อลูกจ้างมากขึ้น เพื่อความอยู่รอดของธุรกิจ ซึ่งเอาจริงๆ บริษัทส่งด่วนแบบนี้มันเป็นธุรกิจที่เกิดการเอาเปรียบพนักงานได้ง่ายและเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหักเงินแบบไม่มีเงื่อนไข บังคับทำงานล่วงเวลาแต่ไม่จ่าย โอ ที จ่ายเงินช้า จ่ายเงินไม่ครบ ตัดค่ารอบ ลดค่าคอมมิชชั่น ไม่มีวันหยุด ไม่มีสวัสดิการ มันเป็นธุรกิจที่อาศัยกำไรจากการขูดรีดแรงงานอะการกระทำแบบนี้เรียกว่าการขโมยค่าจ้างนะคะ ก็คือบริษัทใหญ่ขโมยส่วนแบ่งอันชอบธรรมที่แรงงานควรจะได้รับตามกฎหมายไปเป็นของตัวเองเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการสะท้อนการเอาเปรียบกดขี่แรงงานเพื่อให้นายทุนร่ำรวยมากๆแต่สุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็จบด้วยความสำเร็จของบริษัทพระเอกค่ะ บนหยาดเหงื่อเลือดเนื้อของแรงงานที่ไปเอาเปรียบมา หลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยซีรีส์เรื่องนี้มันฟอกขาวให้นายทุนเกินไปป่ะ เพราะมันทำเหมือนพระเอกอะเป็นฮีโร่สามารถช่วยกอบกู้บริษัทไว้ได้ ทั้งๆที่จริงๆมันคือการสำเร็จจากการเอาเปรียบแรงงาน และเรื่องนี้ก็ผิดกฎหมายแรงงานไม่รู้กี่ข้อเลยนะ หนังเรื่องนี้มันก็มีโมเดลธุรกิจมาจากจีนค่ะ ที่กดขี่ขูดรีดแรงงานแบบฉ่ำๆ หลายคนมองว่าถ้าซีรีส์เรื่องนี้พูดถึงความยากลำบากของแรงงาน หรือการเรียกร้องเรื่องแรงงานสักหน่อยก็คงจะดีนะ ดราม่าเรื่องที่สองคือประเด็นเรื่องประวัติของคุณคมสันค่ะ คือในตัวละครพระเอกของเราเนี่ยเป็นชาวดอยที่เริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไรติดตัวเลยนอกจาก skill การพูดภาษาจีนได้คล่องเนื่องจากคุณแม่สอนภาษาจีน เริ่มจากศูนย์มาทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆจนได้เงินระดับหนึ่งแล้วก็เปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะ แต่ในความเป็นจริงชีวิตจริงของคุณคมสันมันไม่ได้แย่หรือไม่ได้ยากจนขนาดนั้นน่ะประวัติจริงๆคือคุณคมสันเป็นชาวดอยที่มีคุณแม่เป็นครูสอนภาษาจีน พ่อเป็นพ่อค้า ตัวเองเนี่ยได้รับการศึกษาระดับปริญญาตรีและที่สำคัญก็คือได้แต่งงานกับภรรยาชาวจีนนะคะ ซึ่งทำให้ภรรยาเนี่ยช่วยในการทำธุรกิจนำสินค้าต่างๆจากจีนเข้ามาในไทย เข้ามาขายจนมีทุนมากมาย ก่อนที่จะก่อตั้ง Flash Express เนี่ยคุณคมสันทำธุรกิจมาแล้วหลายอย่าง แล้วก็มีทุนเป็นร้อยล้านเลยนะ ที่สำคัญคือ connection ที่ได้จากคุณภรรยาค่ะ ก็เลยทำให้ Flash Express เนี่ยสามารถดึงตัวบุคลากรจาก ไอ บี เอ็ม หรือว่า Alibaba มาได้ ช่วยพัฒนาระบบหลังบ้านจนทำให้ Flash Express เนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ ซึ่งมันเป็น connection ที่ยิ่งใหญ่มากนะ มันไม่ใกล้เคียงกับตัวละครที่เริ่มมาจากศูนย์เลยอะซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยดูขายฝันคนดูไปหรือเปล่า คนเขียนบทเนี่ยบิดเบือนจากความเป็นจริงเยอะไปไหม ซึ่งก็มีคนมาค้านนะคะว่าก็นี่มันซีรีส์เขาก็ทำเอาสนุกไหมอะนี่มันไม่ใช่ documentary สารคดีชีวิตคนทำธุรกิจป่ะและหลายคนก็เห็นด้วยกับความเห็นนี้นะคะ ว่าการดูซีรีส์คนเราก็ต้องแยกแยะปะคนที่คิดว่าซีรีส์คือเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือมีอยู่บนโลกจริงๆเหรอซีรีส์มันก็ต้องทำให้มันสนุกไหมมันถึงจะขายได้ แต่ค่ะคนบางส่วนก็ค้านว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรจะใช้คำว่า based on true story หรือเปล่า เพราะมันก็ทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้จริงๆนะ แต่คนบางส่วนก็มองอีกเหมือนกันว่า เอาจริงๆ ชีวิตคุณคมสันเขาก็เริ่มจากเด็กชาวดอยที่บ้านเนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนี่บ้านเขาก็เริ่มมาจากความที่ฐานะเขายากจนจริงๆ ชาวทวิตพยายามจะยัดเยียดให้เขาเริ่มจากความรวยมากเกินไปปะเรื่องที่สามค่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในซีรีส์แต่ว่าเป็นประโยคคำพูดของคุณคมสัน เรื่องก็คือมีทวิตเตอร์ทวิตหนึ่งมาโพสต์ว่าคุณคมสันเคยพูดกับเราประโยคนึงว่าอย่าเอาต้นทุนชีวิตมาอ้าง ว่ามึงทำนู่นทำนี่ไม่ได้ เพราะกูการศึกษาก็น้อยกว่ามึงอีก ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงบ้านกูเลย ประโยคนี้เปลี่ยน mindset เราเลย และประโยคนี้ก็กลายเป็นที่มาของดราม่าจำนวนมหาศาลด้วยค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าถึงแม้จริงๆชีวิตของคุณคมสันเนี่ยจะเกิดมาในบ้านที่ยากจน แต่หลังจากนั้นชีวิตเขามีโอกาสเยอะมากเลยนะ ทั้งได้เรียนหนังสือได้แต่งงานกับภรรยาที่มี connection พูดภาษาที่สามได้ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยต้นทุนชีวิตไม่ได้น้อยเลยนะ ออกจะเยอะกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำ การที่เขาออกมาพูดเหมือน feel life coach อะไรแบบเนี้ย คนก็ด่ากันกระจายเลยค่ะ หลายคนแสดงความเห็นไม่เข้าใจว่าทำไมคนรวยในประเทศนี้ต้องชอบทำให้ตัวเองจนมากๆแล้วค่อยรวยขึ้นมาจากศูนย์ เราบอกว่าเรารวยจากการมีต้นทุนของเราเองไม่ได้เหรอ แนวคิดที่บอกว่าคนไม่สำเร็จคือคนที่ไม่พยายามมันก็เป็นแนวคิดกับการที่บอกว่าคนจนจนเพราะขี้เกียจนั่นแหละ ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงคนจนหลายคนไม่ได้จนเพราะขี้เกียจ แต่คนจนส่วนมากในประเทศนี้จนเพราะถูกกดขี่จากนายทุนถูกขูดรีดแรงงาน และด้วยกฎหมายของรัฐที่เอื้ออำนวยให้นายทุนสามารถเอาเปรียบแรงงานได้ต่างหาก แต่มันไม่ได้แปลว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลวพยายามไม่มากพอหรือเก่งไม่พอหรือเปล่า การจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ทั้งโอกาสโชค ต้นทุน ตัวคุณมีต้นทุนเยอะกว่าคนอื่นขนาดนี้แล้วมาพูดแบบนี้ได้เหรอ มันจะมีสักกี่คนบนโลกที่มี connection พอที่จะดึงคนจากอาลีบาบามาได้วะ สู้แล้วรวยก็พูดได้ดิ คนรวยจะพูดอะไรก็ได้ แต่คนที่สู้แล้วจนมันก็ยังมี มีอีกเยอะด้วยนะ สุดท้ายเป็นดราม่าเรื่องของ Flash Express ค่ะ หลังจากซีรีส์เรื่องนี้ดังขึ้นมาเป็นกระแสทำให้มีคนพูดถึงคุณคมสันแล้วก็ Flash Express มากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครจะจำได้ Flash Express เนี่ยเคยเป็นบริษัทที่มีปัญหาในเรื่องของพัสดุตกค้างหนักมากๆ แล้วพนักงานก็แห่กันลาออกในช่วงปี หกหก นะคะ แต่ตอนนั้นบริษัทออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่เป็นความจริง แต่ถึงอย่างนั้นตัว Flash Express ก็ยังมีปัญหาในการส่งของอยู่ดีค่ะ พอมีคนออกมาอวยซีรีส์เรื่องนี้ออกมาอวย Flash Express หนักๆอ่ะ มันก็เลยมีกระแสตอบรับในเชิงลบออกมา ก็คือคนที่เคยได้รับประสบการณ์แย่ๆจากการใช้บริการ Flash Express เขาก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองอย่างเช่นพัสดุหาย ติดตามไม่ได้บริษัทไม่รับผิดชอบ พัสดุโดนเจาะ บางคนที่บางคนก็ออกมาเล่าประสบการณ์ที่พัสดุหายและเรื่องต้องขึ้นศาลจนในที่สุดเขาก็ได้รับเงินชดเชยคืนนะนะ แต่เอาจริงๆเราคิดว่าเรื่องพัสดุหายเนี่ยคงมีในทุกบริษัทส่งด่วนนั่นแหละ แต่พอหนังเรื่องนี้มันดังมันก็เลยอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้หลายๆคนที่เคยได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีอยากออกมาแชร์อยากออกมาพูดถึงมุมที่ไม่ดีของ Flash Express บ้างอะไรแบบนั้นนะโอเคค่ะ และนี่ก็คือดราม่าใน แฮชแท็ก สงครามส่งด่วนนะคะ แล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้าง ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุป แฮชแท็ก แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะ ใครที่ ชอบคอนเทนต์ของช่องเนมอยากสนับสนุนการทำคอนเทนต์ของเนมก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย